ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหลังเกมฟุตบอลไทยนะครับหลังเกมที่ไทยเจอกับติมอร์เลสเตที่เราไปถล่มเขาสิบลูกเนี่ยมีนักเตะที่ฟอร์มดีอยู่ทั้งหมดหกคนครับผมก็จะมาเรียงอันดับนะความฟอร์มดีของแต่ละคนฟอร์มเก่งที่พวกเขาเนี่ยมีสามารถพลิกฟอร์มกลับมาได้เนี่ยมีใครบ้างแล้วก็อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่แล้วก็เหตุผลคืออะไรแล้วก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเรียงอันดับหรือจัดอันดับนะครับนักเตะฟอร์มดีในแมตช์ที่ไทยเจอกับติมอร์เลสเตนะมาดูกันว่าเนี่ยมีใครเนี่ยที่ฟอร์มกลับมาดีแล้วก็เล่นร่วมกันได้ราบรื่นบ้างครับคนแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นอันดับที่หนึ่งนะก็คือเบนจามินเดวิดนะครับเบนจามินเดวิดเนี่ยก็สามารถยิงได้ ในแมตช์นี้ก็สองลูกครับเป็นคนที่ยิงประตูแรกนะครับแล้วก็มีประตูที่สองตามมาแล้วก็เป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าเวลาติดทีมชาติเนี่ย ในช่วงที่แล้วเนี่ยก็ที่เขาติดทีมชาติครั้งแรกเนี่ยก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามานี่มาในแมตช์นี้ครับแมตช์ที่ไทยเราเนี่ยได้เลือกเข้ามาเป็นทีมชาติไทยชุดชุดใหญ่ไปลุยอาเซียนเนี่ยเรียกได้ว่าเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มดีแล้วก็เล่นร่วมกันกับเพื่อนได้ดีเยี่ยมแล้วก็มีการกระชากลากเลื้อยตามสไตล์ของเขาก็การเล่นร่วมกันที่ดีขึ้นครับเขาเนี่ยเก่งขึ้นเยอะครับสำหรับเบนจามินเดวิดแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับเพราะว่าเบนจามินเดวิดเนี่ยเขาก็ได้มีการบาดเจ็บกระโดดเข้าบอลแต่ว่าเวลาเขาเดียจะถึงพื้นเนี่ยเท้าเขาดันไปพลิกครับก็เลยทำให้เขามีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องหยุดลงเล่นไปเพราะว่าต้องไปตรวจสอบร่างกายว่าเขาเจ็บหนักประมาณไหนนะครับสำหรับเบนจามินเดวิดเนี่ยผมให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องที่ฟอร์มดีในแมตช์ที่ไทยเจอติมอร์นะอันดับสองที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นโสภณเหมือนตาครับโสภณเหมือนตาก็ยิงไปสองประตูนะโสภณเหมือนตาเนี่ยก็ขึ้นชื่อแล้วกับความคมของเขานะความเก่าที่เขาติดทีมชาติมาเนี่ยก็เยอะกว่าคนอื่นในทีมนี่นะครับเป็นดาวรุ่งที่ติดทีมชาติเยอะแล้วก็โชว์ skill มีฝีมือต่างๆมากมายที่ดีเยี่ยมครับก็สามารถโชว์ฟอร์มดีในนัดที่เราเจอติมอร์เลสเตเนี่ยได้ดีเยี่ยมเขายิงได้สองลูกครับก็มาที่อันดับที่สามนะอันดับที่สามเนี่ยผมนี่เหนือความคาดหมายของมากครับว่าเสกสรรราตรีเนี่ยเขาเก่งมากนะคือผมไม่ค่อยได้ดูไทยลีกสักเท่าไหร่แต่ว่าผมได้เห็นชื่อของเสกสรรราตรีขึ้นมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าเขาจะฟอร์มดีขึ้นมาขนาดนี้นะเขาสามารถยิงได้สองลูกแล้วก็การเล่นร่วมกับการเล่นร่วมกันเป็นทีมของเขาเนี่ยคือมันสุดยอดมากการที่เขาเล่นร่วมกับกับเพื่อนในทีมเนี่ยเล่นได้เล่นได้ราบรื่นมากครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจก็ให้เป็นอยู่ในอันดับสามครับสำหรับเสกสรรราตรียิงไปสองลูกนะครับแล้วก็ผ่านมาสามอันดับนะแล้วก็อันดับที่สี่ผมขอให้เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะโอ้โหคนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าการที่เขาลงเป็นตัวสำรองเนี่ยทำให้เขาเนี่ยยังมีความมั่นใจแล้วก็คืนฟอร์มโหดของเขาที่อยู่ในการท่าเรือของเขาที่เขาชอบลงเป็นตัวสำรองแล้วเขายิงได้ทุกนัดนะคือการที่ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยทำได้ดีในการเป็นตัวสำรองเนี่ยผมคิดว่าเขามีความมั่นใจในการที่ไม่ต้องลงเป็นคนแรกครับไม่ต้องลงเป็นสิบเอ็ดตัวแรกเพราะว่ามันกดดันนะการลงเป็นสิบเอ็ดตัวแรกเนี่ยมันกดดันทำให้อาจจะทำให้เราผิดฟอร์มได้แต่ว่าธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยเวลาเขานั่งเป็นสำรองเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็เวลาลงถูกเปลี่ยนตัวลงไปในนาทีที่สำคัญเนี่ยเขาจะทำเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดครับคือผมก็ไม่คิดว่าธีรศักดิ์เผยพิมายจะยิง ได้ยิงได้สองลูกนะเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจกองหน้าเกินคาดนะผมเกินคาดจากฟอร์มของธีรศักดิ์เผยไหมผมธีรศักดิ์เผยไหมก็ยิงไปสองประตูนะก็อยู่ให้ผมให้อยู่อันดับสี่ไปนะครับแล้วก็คนที่ห้าเนี่ยก็ต้องเป็นคนนี้นะครับนิโคลัสมิเคลสันนะอันดับห้าเนี่ยผมให้นิโคลัสมิเคลสันเพราะว่าเขาเนี่ยเออมันสุดยอดมากเขาเล่นร่วมกันกับทีมได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วแล้วก็เวลาขึ้นเกมรุกของเขาเนี่ยมันสวยงามแล้วก็การที่เขาโจมตีทางแบ็คขวาเนี่ยทางฝั่งขวาของเขาเวลาเขาดันบอลพาบอลขึ้นไปเนี่ยมันมีความรวดเร็วแล้วก็สามารถทำให้ทีมเนี่ยเข้าทำได้ดีนะผมให้อยู่ในอันดับห้าสำหรับนิโคลัสมิเคลสันครับยิงประตูไปหนึ่งลูกนะอันดับที่หกเนี่ยผมโอ้โหสุดยอดครับสำหรับการกลับมาของเขาคนนี้ก็คือแพทริกคุสตัฟสันครับคือคนนี้ผมเลยผมบอกได้เลยว่าเป็นดาวรุ่งแน่ๆนะเป็นดาวรุ่งของทีมชาติไทยที่เรียกว่ามีความสำคัญมากๆในแดนหน้านะคือแพทริกคุสตัฟสันเนี่ยไม่ว่าเขาจะลงในตำแหน่งไหนเนี่ยเขาจะยิงได้นะยิงได้ถือว่าถ้าที่ผมดูมาเนี่ยเขายิงได้ตลอดนะถ้าที่ผมได้ดูทีมชาติมาเนี่ยคือเขายิงคมมากๆนะถ้าเขามีโอกาสที่หนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูเนี่ยเขาจะคมมากๆแล้วก็การตัดสินใจการยิงของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากเหนือความคาดหมายของทุกอย่างแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยมันแข็งแรงมันมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวทำให้การพาบอลขึ้นหน้าเนี่ยมันไม่มีใครที่จะแย่งบอลจากเท้าเขาได้ง่ายๆสำหรับแพทริกคุตัฟสันนะยิงในทัวร์นาเมนต์นี้ไปหนึ่งต่อหนึ่งลูกนะครับสำหรับการที่เจอกับติมอร์ก็โชว์ฟอร์มดีให้อยู่ผมให้แพทริกคุตัฟสันเนี่ยอยู่ในอันดับที่หกนะในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะเวลาที่เราได้แข่งขันกับติมอร์เลสเตนะครับผมให้แพทริกอยู่อันดับที่หกนะยิงไปหนึ่งลูกนี่คือการจัดอันดับนะครับผู้เล่นฟอร์มดีในนัดที่เราเจอติมอร์แล้วก็ทำลายสถิติในศึกฟุตบอลอาเซียนเนี่ยทำลายสถิติยิงติมอร์สิบลูกเนี่ยเราได้ทำสถิติใหม่สำเร็จแล้วก็ข้อมูลที่เรานำมาก็มีครับมีแค่นี้ครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รูปเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ